สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนสลับบัญชีใน Messenger กด โอ้ยเข้า Free Fire ทำไมเนี่ย กดเข้าไปใน Messenger เลย รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคุณสวยๆ ทำไมมันช้าจังนี่ มาแล้วนะคะ ของเราก็จะเป็นของเราแบบนี้ไปก่อนนะคะ แบบนี้นะ ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะคะ กดมาที่ใกล้ๆกับแชทนี่แหละ แล้วก็เลื่อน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 ลงนะ แล้วก็จะเห็นคำว่าสลับบัญชี กดเข้าไปคำที่ สลับบัญชี แล้วใครจะเพิ่มบัญชีไหนก็ได้นะ ของเราก็จะลองเชื่อมมาที่ มิน โอ้ยเสียผัด รับผ่านแล้วขอปิดนะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ กดดำเนินการ ต่อ กด ดำเนินการต่ออีกครั้ง กดไม่ใช่ตอนนี้ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เน็ตช้าชิบหายเลย ถ้าเราจะออกเราก็กดเหมือนเดิม แบบนี้นะ แล้วก็กดมาที่ แบบหนึ่ง โอ้ย ดึงออกสิ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเรากดออกก็ แบบนี้นะ แล้วก็กดมาที่สลับบัญชีนะกดเข้าไปปึ๊บปึ๊บแล้วก็กด เข้าที่เฟซเราเลย กำลังรอแป๊บนึงนะ กดดำเนินกันต่อนะ มาสักแป๊บนึงนะ เนี่ย แป๊บนึงเหมือนเดิมเลยนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ กดตีไปหรือเปล่าฮะ แป๊บนึงนะก็ไม่มันนานจังเนี่ย เดี๋ยวขอตัดไปที่มันเสร็จแล้วนะเชช นี่ค่ะก็เสร็จแล้วก็กดดำเนินกันต่อไปเดิม กดดำเนินกันต่อ ก็จะ ได้เป็นไฟของ เรา นี่นะ แล้วก็ นาน นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้คือเสร็จเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะ ค่ะค่ะค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะบ๊ายบาย